ครับ สวัสดีครับ จากเพจเครื่องหนังจระเข้ขุนเดช KD Crocodile นะครับ ในนามบริษัทดงเครื่องหนังขุนเดชจำกัดนะครับสำหรับเราคือโรงงานผู้ผลิตกระเป๋าหนังจระเข้เกรดเพื่อการส่งออกนะครับสำหรับวันนี้ผมทำคลิปวิดีโอทิ้งเอาไว้ทั้งช่องทาง YouTube และเพจ Facebook นะครับสำหรับโรงงานของเรานะครับเป็นผู้ผลิตกระเป๋าหนังจระเข้เกรดเพื่อการส่งออกนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวกระเป๋ารุ่นคอนเทนเนอร์นะครับเป็นหนึ่งในรุ่นที่หรูหราแล้วก็ดู luxury ดูมีความสวยงามลงตัวมากๆนะครับและที่สำคัญรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่เราคัดพื้นท้องหนังจระเข้ลงสเกลกลางท้องหนึ่งตัวหนึ่งใบนะครับและสำหรับวันนี้ที่จะรีวิวนะครับจะเป็นงานที่ทำเกินออเดอร์นะครับมีอยู่ไม่เกิน สิบห้า ใบเท่านั้นสุดท้ายแล้วนะครับที่จะทำราคาโปรจากราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บาทนะครับเหลือเพียง ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บาทสำหรับลูกค้าที่จองภายในเดือนสิงหาคมนี้เท่านั้นนะครับ เจ็ดเก้าเก้าแปด เหลือเพียง ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บาทนะครับวันนี้จะรีวิวสีที่เกินจากออเดอร์ให้ดูนะครับสำหรับลูกค้าที่ออเดอร์ไว้แล้วทางเราก็เตรียมที่กำลังจะแจ้งยอดนะครับแล้วลูกค้าก็เตรียมรอรับสินค้าได้หลังจากโอนยอดประมาณต้นเดือน กันยายต้นเดือนกันยายนนี้นะครับอ่าอันนี้ทิ้งคลิปเอาไว้นะครับสำหรับรุ่นนี้มีขนาดความกว้าง เก้า นิ้วนะครับสูง หก นิ้วหนา สี่ นิ้วนะครับบอกเลยว่า luxury มากนะครับพี่ๆผู้หญิงนะครับจะถือออกงานนะครับราตรีสโมสรก็ดูสวยหรูนะครับและบอกก่อนเลยว่าขนาด เก้า นิ้วของตัวคอนเทนเนอร์นะครับสามารถใส่ซิปเดี่ยวใหญ่ซิปคู่ใหญ่ได้สามพับใหญ่ได้ใส่โทรศัพท์มือถือใส่กุญแจรถใส่เครื่องสำอางได้เวลาออกงานนะครับอ่ะดังนั้นรุ่นนี้นะครับก็จะมีสายสะพาย crossbody มาให้ด้วยนะครับสำหรับจะเลือกถือก็ได้ จะเลือกของแขนสะพาย crossbody แบบนี้ก็ได้นะครับและในส่วนของสเกลหนังที่ผมเลือกให้นะครับจะเป็นในส่วนของสเกล center กลางท้องตลอดใบเลยนี่เปิดมาให้ดูนะครับจะเป็นลายสเกลกลางท้องนะครับ กลางท้องตลอดทั้งใบนะครับแม้แต่ก้นกระเป๋านะครับโอ้โห luxury มากไม่มีการตัดต่อหนังนะครับจะเป็นหนังพื้นท้องนะครับม้วนลงมาตลอดใบแบบนี้เลยนี่แบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะลองเอาหนังท้องสีขาวหิมาลายันให้ดูนะครับว่าวิธีการลงหนังท้องของเรานะครับเราจะใช้หนังพื้นท้อง ของจระเข้แบบนี้นะครับลงตลอดแนวตั้งแต่ท้องเล็กนะครับยันท้องใหญ่ตลอดแนวของตัว pattern จะไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับอ่ะเรามาดูความหรูหรากันนะครับพอเปิดฝามาด้านในนะครับด้านในเปิดมาเสร็จนะครับด้านในจะมีช่องล้วงสองช่องซ้ายขวานะครับอันนี้ step สายเข็มขัดหนังจระเข้ที่เราจะแถมให้นะครับตัวนี้บอกเลยว่าจุๆกระเป๋าซิปคู่ใหญ่ซิปเดียวใหญ่ใส่ได้สบายแล้วก็มี step แม่เหล็กล็อกเอาไว้ให้อีกหนึ่งชั้นนะครับเพื่อที่เวลาพี่ๆบางท่านใช้งานไม่ได้ลืมปลดล็อกนะครับลืมล็อกงานก็ยังถือได้ไม่เปิดนะครับก็ยังมีตัวบิดล็อกเพิ่มให้ด้วยนะครับสำหรับสีแรกนะครับที่ยังมีเกินออเดอร์ใบนี้คือสี เม็ดเก่ารัสซาฟารีครับอ่าและสีที่สองนะครับคือสี โอวัลตินซาฟารีโอ้โหลงลายสเกลกลางท้องสวยงามทุกใบแบบนี้เลยนะครับให้ดูความสวยงามนะครับว่าเป็นงานสเกลหนังท้องนะครับไล่มาทั้งใบ แบบนี้ทั้งใบเลยนะครับสวยหรูมากรุ่นนี้พูดได้คำเดียวว่าหรูจริงๆอ่าและสีต่อไปนะครับคือสีแทนทองนะครับสีแทนทองหมุนให้ดูช้าๆนะครับหรูหรามากเลยอ่าและสีต่อไปนะครับคือสีเขียวซาฟารีครับเขียวหยกเข้มซาฟารีนะครับและสีต่อไปนะครับคือสี ดำซาฟารีแต่ใบนี้นะครับมีความโดดเด่นมากๆนะครับคือจะเป็นการสลับสีนะครับจะเป็นดำซาฟารีสลับด้วยขาวหิมาลายันนะครับจะเป็นการตัดสีเล่น detail สีนะครับมือจับก็สลับด้วยขาวหิมาลายันตัวหลักก็จะเป็นสีดำซาฟารีแบบนี้ทั้งใบเลยนะครับและสีต่อไปคือสีขาวหิมาลายันสีพิเศษบวกเพิ่ม หนึ่งพัน นะครับสำหรับสีขาวหิมาลายันราคาจะอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บาทโอ้โหงานดูหรูหรูจริงๆครับเหมือนใบละหลักล้านครับอ่านี่คือขาวหิมาลายันนะครับและสีต่อไปก็คือสีขาวหิมาลายันล้วนๆเลย หกพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บาทราคานี้หาไม่ได้จริงๆแล้วโอ้โห ดูความสวยงามสิครับ โอ้โหโอเค และในส่วนของนูบักนะครับตอนนี้มี olive ทิปข้างสวยมากๆครับและสีต่อไปนะครับคือสีแนวเทคนิคอิตาลีสีส้มดำครับและอีกสีหนึ่งนะครับก็คือสีเทานูบักนะครับและอีกสีหนึ่งก็คือสีชมพูขาวนูบักนะครับสวยทุกสีและใบที่ผมสะพายใบสุดท้ายคือสีน้ำเงิน turquoise นูบักครับผม